ทำกับข้าวเมนูของเราวันนี้ก็คือ ต้มปลาดุกค่ะทุกคน ต้มเขาเรียก ต้มสดน้ำต้มปลาดุกสดน้ำต้มปลาดุกสดน้ำนี่ได้ปลาดุกมาเรียบร้อยชำแหละหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะนี่สั่งทำ เป็นงานสั่งทำ <laughs> สั่งทำไม่ทำเองค่ะ ไม่ทำการชำแหละเองนะคะคือให้พ่อค้าทำให้เลยเรารอเอามาปรุงอย่างเดียวค่ะ เมนูวันนี้แซ่บๆเมนูวันหยุดสุดหรรษากินข้าวกับลูกๆค่ะกินข้าวกับลูกชาย เดี๋ยวเราจะไปทำเครื่องแกงเสร็จแล้วเนาะทำเครื่องแกงเครื่องแกงของเราก็จะมีกระเทียมพริก แล้วก็สามเกลอแล้วก็ผงนัวแล้วก็เกลือ เนี่ยค่ะส่วนผสมของเราหลักๆเลยที่ขาดไม่ได้ ตอนนี้เราจะมาแกงใส่ผักชีลาว ผักชีลาวให้ลูกชายล้างอยู่ยังล้างไม่เสร็จ เดี๋ยวเราจะไปจุดแก๊สเพื่อที่จะทำการ คั่ว ปลาให้มันหอมๆก่อนนะโอเคไปจุดแก๊สก่อนเลยจ้า ใส่น้ำพอคลุกคลิก เอาเครื่องแกงลงไปผัดก่อนเลยใส่น้ำมันนิดหน่อย เครื่องแกงให้มันหอมก่อนเลยจ้า อันนี้เครื่องแกงของเรา รากผักชีทุบๆเอานะไม่ต้องแหลกใส่มะขามด้วยค่ะมะขามอันนี้เป็นมะขามสดนะคะ เราจะเอาปลาลงไปผัดเลย ล้างเรียบร้อย น้ำล้างครกเหยาะๆลงไป ทำการผัดเลยค่ะ ปลามันจะได้ไม่คาวเนี่ยเรามาผัดก่อนแบบเนี้ย ลดอาการคาวของปลาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทุกคนวันนี้เราจะทำแกง ปลาดุก ใส่ผักชีลาว ตะไคร้ของเราก็ เป็นหัวมาเลย พอน้ำมันเริ่มลดลงเราก็เอาน้ำที่อยู่ในเครื่องแกงน้ำล้างครกมาใส่ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆใส่ทีละนิดทีละหน่อยหอม เผ็ดจัดจ้านในย่านนี้ ปลามันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะทุกคนเห็นไหม จากตัวสดๆนี่เด้งดึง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 แบบนี้ ต้มไปเรื่อยๆให้มันเดือดผุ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 ด พอน้ำมันเริ่มที่จะลดลงเราก็เอาน้ำเทเหยาะลงไปเรื่อยๆค่อยๆเหยาะ เครื่องปรุงเราใส่ไปพร้อมกับตอนทำพริกแกงเลยนะคะ ถ้ามันขาดเหลืออะไรรสชาติมันยังไม่พอดีเราค่อยเติม เราค่อยเติมเพิ่ม นะตอนนี้ก็ ใส่ไป ต้มไปเรื่อยๆจนกว่าปลามันจะเปื่อยนะคะทุกคน ปลาช่วงนี้เปื่อยเร็วอยู่หรอกเพราะว่ามัน เป็นปลาแบบ ตามฤดูกาลเนาะมันก็ จะเปื่อยเร็ว เดี๋ยวเราจะไปทำการหั่นผัก รอเลย ผักของเราก็จะมี ผักชี หั่นผักชีลงไปเลย มีผักชีอยู่2ชนิดแล้วก็มี หอมแดงต้นหอมแดง เรียบร้อยแล้วค่ะในการผัดต้นหอมของเราเตรียมเพื่อที่จะเอาไปใส่แกงของเรานะคะทุกคนนี่เรียบร้อยก็จะมีใบกะเพราค่ะ ใบกะเพราเนาะแล้วก็ ผักชีลาวแล้วก็ ผักชีลาวแล้วก็ผักชีไทยแล้วก็ต้นหอม นี่ต้นหอม ก็หั่น ได้ถาดอย่างใหญ่เลยไปเดี๋ยวเราไปดูหม้อต้มของเราต่อนะคะว่าไปถึงไหนแล้วเนาะโอเค ว้าวหม้อต้มของเราเดือดผุดๆเลย ปลาก็เริ่มใกล้จะสุกแล้วนะเนี่ยไหนดูซิว่าเป็นยังไงเปื่อยหรือยัง ใกล้จะเปื่อยแล้วค่ะน้ำมันก็เริ่มงวดลง น้อยลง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 ทุกที <laughs> น้ำก็งวดน้อยลงทุกที น่ากินสุดๆไปเลย ชิมรสดูซิเป็นยังไงบ้าง เข้มข้น อร่อย เปรี้ยวกำลังพอดีเลย เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำเพราะว่าน้ำมันลดน้อยลงไปเยอะแล้ว เพิ่มน้ำลงไปเลยจ้า แซ่บอีหลีอีหลอเด้อ สูตรของหนูแหม่มเอง ครัวบ้านๆสไตล์หนูแหม่ม ครัวหนูแหม่มจ้าครัวหนูแหม่ม น่ากินมากเลยอ่ะปลาดุก อย่าให้มันแบบว่าแตกก้างนะคะทุกคนถ้ามันแตกก้างแล้วกินไม่อร่อยมากปลาดุกช่วงนี้มันๆค่ะทุกคน น่ากินสุดๆไปเลย ใครชื่นชอบเมนูนี้สามารถทำตามได้นะคะทุกคนส่วนผสมมีไม่มากไม่มายเลยแค่เครื่องแกงธรรมดาธรรมดาทำแบบบ้านๆลาวๆของเรานี่แหละค่ะทุกคน มันก็อร่อยเหมือนเดิม พอมันเดือดผุดๆแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาใส่ผักกันนะคะ ใส่ผักหรือว่าต้นหอมของเราที่เราหั่นเตรียมไว้เนี่ยค่ะ เนี่ยใส่ลงไปเลย เทลงไปเลย ค่อยๆเทนะ พอน้ำมันเดือดผุดๆแล้วก็จะมาใส่ต้นหอม ผักชีลาว ผักชี แล้วก็ต้นหอม ใบกะเพราเลยค่ะ นี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ หอมมากอ่ะตอนนี้หอมไหมลูก หอมมากใช่ไหม
หอม
หอม หอมสุดๆไปเลย นี่คน คนเอาน้ำต้มน้ำแกงอะค่ะ ให้มันกดกดกดลงไปให้หอมมันยุบตัวลง ก็สามารถตักกินได้เลยเดี๋ยวไม่อยากคนแรงเพราะว่ากลัวปลามันจะแตกก้าง เพราะว่ามันเปื่อยแล้วไง หอมมาก ปลาก็เริ่มสุกแล้วนี่ ถ้าคนบ่อยๆ เดี๋ยวปลามันแตกก้างมันจะกินไม่อร่อย เราต้องค่อยๆคน คนมือเบาๆอ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลย ปิดแก๊ส ร้อนมาก <laughs> เฮ้ย ร้อน อุ้ย อร่อย อร่อย เดี๋ยวทีนี้เราจะมา ตักเสิร์ฟเลย เอาปลาก่อน อันนี้ นี่ เดี๋ยวข้าวขึ้นมาทันที หอมหอม ชอบกินผักเลยใส่ผักเยอะๆ มันจะได้แบบว่า มีกากใยในร่างกาย ช่วยในการเผาผลาญ แล้วก็อร่อยด้วย เป็นผักไปในตัว มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลย นี่ น่ากินไหมคะทุกคน แบบว่าอร่อยมาก เห็นไหม หอมหอม ไป เราไปกินข้าวกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูกับข้าวของเรา นี่ เรามากินกันเลย นี่ปลาดุกตัวโตๆ ปลาดุกแบบ ตัวละเต็มแขนเลยนะ ตัวเท่าแขนเนี่ย 2 ตัวโลนึงอะเยอะมาก นี่ เนื้อแบบว่าละลายในปากเลย เดี๋ยวจะกินให้ดูทุกคน มันอร่อยมากๆ ลูกๆเขากินจนอิ่มกันหมดแล้ว เหลือเรา <laughs> เหลือเรากินแค่คนเดียว ยังไม่อด ยังไม่อิ่ม กินกับผักชีอ่ะ อร่อย ผักชีลาวเนี่ยอร่อยอร่อยนะ มันเป็นกลิ่นเฉพาะตัว อ่อน แล้วก็หอม แซ่บ ใส่กับพวกต้มปลานี่อร่อยมากๆ มาทุกคนมากินข้าวด้วยกัน ต้มปลาดุกแบบแซ่บๆ เลยจ้าทุกคน มาเด้อ มาเด้อ